มาดูข้าวหลามหนองมน
อืม
<laughs> ข้าวหลามหนองมน
แม่นหยังข้าวหลามหนองมน
มีแต่ถามว่าไอ้ ดีแม็กไฟข้าวหลามดีแม็กไฟข้าวหลาม
อ่า
เมื่อนี้ก็ได้จัดให้ครับ
อ่า
มาดูไฟข้าวหลามหนองมนดูเบาะก่อนดูเบาะก่อน
โอ้โห
โอ้เบาะนี่หุ้มมาใหม่หมด
หุ้มใหม่หุ้มใหม่
3,800 บาท
อ่า
นะชุดเบาะเนี่ยหมด 3,800 บาทเพิ่งจ่ายสดๆร้อนๆ
สุดยอด
3,800นี่
ครับผม
นะดูเครื่องเสียง
จ่ายสดไหม
นะ ข้างเขาไว้ก่อนขายรถได้ค่อยจะไปจ่ายเขา
โอ้สุดยอดเลย
<laughs> ดูดอกเครื่องเสียงยังอยู่นะไม่ใช่มีแต่ตู้ดอกไม่มีนะ
อ่า
เห็นไหมข้าวหลามหนองมน
โอ้โห
เล่มเอกสารครบพร้อมโอนหน้าจุงหน้าจอ นะมีหรือเปล่าหน้าจอ
ไม่มี
ไม่มีแต่ว่าวิทยุเพลงติดปกติดูตีแผงข้างมา
อ่า โอ้โห
เป็นไง
เป็นไงล่ะครับ
โคตรสุดฟังท่อไหม
ฟังฟังฟัง
ท่อเดิม รถเดิมจากศูนย์เลย <laughs> รถเดิมจากศูนย์เลย นะเลขไมล์200,000 นิดๆวัดบูธหนึ่งตัว
ครับผม
นะชอบอย่างเดียวคือเครื่องเสียง
อ่า
นะมาดูเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเดิมไหม โอ้โหแน่นมากโอ้โหโอ้โห โอ้โหเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลืย
อือห อ
นะตัวนี้เป็น นะ D-Max 2.5 SLX นะเป็นตัวท็อปนะ SLX รุ่นนี้มันจะมี SX แล้วก็ SLX
ครับ
นี่ SLX มันจะเป็นตัวท็อปแล้วก็กระจกไฟฟ้า
อ่ากระจกไฟฟ้า
ผู้ใดหาถามหาข้าวหลามข้าวหลามไอ้ข้าวหลาม มาแล้วเด้อข้าวหลามหนองมน นะผุ่นค่ำลบป้าย นะเครื่อง 2.5 DDI Common Rail
อือหือ ข้อมูลเป๊ะ
หายากเลยตัวนี้
ครับ
รถแบบว่ารถพวกดีแม็กไฟข้าวหลามเนี่ย
ครับ
เวลาเขามีเขาก็บ่ค่อยอยากขายกัน
ทำไมไอ้
ขายอยู่แต่ว่าสภาพมันบ่ค่อยดีปานไหน
อืม
เพราะว่าคันเขาได้อยากได้รถเก่าจ้ะเขาก็เลยเก็บเป็น rare item
ครับ
นะเก็บเอาไว้ ประดับบารมี
อ่า
ยิ่งเก่ายิ่งมีราคา
ครับ
ใครมีรถเก่าแล้วแต่งสวยคนนั้นยิ่งแบบว่า ยิ่งวัยรุ่นยิ่งแบบว่าชอบอ่ะมันมีกลุ่มที่เล่นรถเก่ากันอยู่
อืม ครับ
นะกลุ่มที่เล่นรถเก่ากันอยู่ เอาดูเลย อุ้ยเบาะเพิ่งหุ้มมาใหม่เลย
อือหือ
สวยกริบ โอ้โหสีโคตรเนียนเลย ขนาดจอดตากฝนยังหล่อขนาดนี้
ครับผม
แล้วถ้า ไม่จอดตากฝนจะหล่อขนาดไหน
อ่า
กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ไทเทเนียม
อือหือ
เครื่องเดิมๆฝาแดง เพราะว่าเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนแค่ฝามา
ครับ
นะ แผ่นเพจเดิม ร่องแก้มเดิม ฝาโปร่งเดิมหมดเลย เอาไป 210,000หรือ 220,000
229,000 บาท
229,000 บาทต่อรองได้ ขายสดขายผ่อนหลังไมค์โอเคป่ะ
ครับผม
นะอยู่ต่างจังหวัดจัดส่งได้อยู่ในสระแก้วพื้นที่ใกล้เคียง เข้ามาลองรถตัวจริงได้เลย นะไอเสมรถซิ่งจัดให้ผู้ใดถามหาข้าวหลามหนองมนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว